มีเก็บภาพเหรอครับ เยี่ยมเยี่ยมยิ้มแย้มแจ่มใสกันหน่อยจ้า
นะครับผมตอนนี้เริ่มจำหน่ายบัตรแล้วนะครับขอเป็นคิวนะครับ
สองวันครับผม
นะครับ ใครที่ไม่
เดี๋ยวให้แก้มยื่นให้ลูกค้านะครับ
ขอคิวได้
อันนี้แล้วเราหันหันไปที่กล้องไหน
การพี่การพี่การ
รบกวนรอสักครู่นะครับผม
การข้างบนหน่อยครับพี่การ
โอเคครับ
แล้วเชิญเดินออกเลยนะครับ
อั
นนี้มันเสาร์ค่ะได้สามเสาร์
ห้าแล้วครับ หกแล้วครับ
ยี่สิบ
เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ เก้าใบครับ
วันที่ไม่ดูแล้วเหรอ
ใบครับกำลังจะมาฮะ
มาแล้วมาแล้ว นั่นไง
นั่นไง
ทำไมถึงเป็นสี่โพธิ์ดำล่ะครับ
ทำไมกัน
ก็คือเป็นการรวมตัวกันครับของเราสี่คนครับผมซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทั้งตั้มนะครับทั้งกันทั้งพี่แก้มทั้งโดมครับผมแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่ต้องบอกว่าพิเศษมากๆในการในการมีคอนเสิร์ตครั้งแรกด้วยกันครั้งนี้ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วโพธิ์ดำคือมันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ที่มัน
สูงที่สุด
สูงสุด
ใช่
เหนือชั้น
เป็นความเหนือชั้นอะไรอย่างนี้
มันไม่ธรรมดาเพราะว่าสี่คนก็ไม่ธรรมดามาเจอกันขนาดนี้
ครับผม
อาจจะมี
อันนั้นแล้ว
เป็นการแอบกัดของพี่ทีมงานครับ
ใช่ค่ะ
แอบกัดของพี่ทีมงานในการตั้งชื่อให้เราแบบนี้ครับผมขอบคุณมาก
เรียกได้ว่าจ้างมาเยอะครับ
ก็ตอนนี้ก็พี่แก้มก็
พูดเลยว่าหนูซื้อเพิ่ม
เช่ามาดวงหนึ่ง
ครับ
เช่ามาดวงหนึ่ง
ตอนนี้เขาเตรียมตู้ปั่นไฟแล้วครับมาที่หลังรัชดาลัย
ตั้ม
นั่นไง
ใช่ใช่เพราะว่าตั้มไม่ต้องใช้ไฟเยอะเหมือนพวกพี่
ครับ
เดี๋ยวพี่นั้นเอาไฟนั้นนั้นเอาไฟที่ตั้มมาให้พวกพี่ละกัน
โอเคครับ ใช่ใช่ก็แบบว่าเต็มที่ครับก็ต้องแบบว่าขยันนิดนึงแหละเพราะพี่เขาก็ประสบการณ์เยอะแล้วเราก็พยายามมีอะไรก็งัดออกมาให้หมดครับ
งัดมาถึงมุก
ทุกอย่างทุกอย่างที่มีในตัวครับ
ครับ
จ้า ตอนนี้เริ่มประชุมเพลงแล้วค่ะ ว่าเราจะมีแบบเป็นธีมอะไรยังไงบ้างแล้วเราสามารถเสนอเพลงเองได้เลยตอนนี้แบบ
ครับ ก็คือเหมือนกับว่าอยู่ในขั้นตอนในการในการทำงา
ใช่
ใช่
นทั้งหมดเลยในการแบบช่วยกันเลือกเพลงทำโชว์ต่างๆด้วยครับ
ใช่ครับ
เข้าประชุมมาตลอด
ค่ะใช่
ทั้งคุยสคริปต์อะไรหลายๆอย่างด้วยครับ
ครับผม
ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ
ครับ
มั่วครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะบอกว่าจริงๆเราก็สนิทกันกันด้วยอยู่แล้วเพราะว่าไปไปตีแบดด้วย
แก๊งตีแบด
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
กันออกกำลังกายด้วย
ใช่
ใครสนิทใครสนิท
กัน
สนิทใคร
ด้วยอะโดม
ผมสนิทกับพี่โดมก็ได้พี่โดมไม่เป็นไรโอ
โอเคครับขอบคุณนะ
โอ
เคครับ
ครับตั้ม
้
ครับ
ไม่เราเล่นเราเล่น
สนิทกันอยู่แล้ว
มันก็เลยเป็นการทำงานที่สนุกสนาน
ใช่
ครับ
ครับผมสนุกสนานมาก
ก็ก็เวลาว่างก็ทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นแบบตีแบดบ้างไปกินข้าวอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ทานข้าวกันบ้างอะไร
อะไรฮะ
เมาส์มอยบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ก็ทำงานด้วยกันง่ายครับครับผม
ค่ะ โอ้ย ไม่ต้องสู้ค่ะ
ครับ
น้องๆน่ารักเราแบบว่าเขาดูแลเราด
อ่า
ี เขาเราไม่ต้องไปแบบเหนื่อยมากเขาแบบทุ่นแรงเราได้เยอะ
อืม
อืม แต่เราเป็นเจ้งไงเราต้องดูแลน้องบ้าง นี่รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเป็นแบบน้องเขามาตลอดนี่เป็นพี่เขาบ้าง
ครับ
อ่
อะไรอย่างนี้แล้วน้องๆแต่
ผม
า
ละคนก็รักเราใช่ไหม
ครับ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับพี่แก้ว
เคารพนี่ไม่ค่อยแน่ใจค่ะ
เคารพมาก
อ๋อ
ที่สุดอ่ะ
ครับผม ครับที่สุดที่สุด
โอเค มันก็ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับ theater เพราะฉะนั้นมันหนึ่งคือระบบเสียงแน่นอนว่าแน่นมากแล้วก็ไพเราะแน่นอนเพราะว่ามันเหมือนกับโรงละครเวทีแล้วเราสามารถที่จะแบบว่าร้องอะไรได้มากมากกว่าปกติ
ครับผม ใช่
ใช่ครับแล้วคนที่ซื้อบัตรไกลๆเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่เห็นครับ
แล้วมันอาจจะมี ไม่ต้องกลัวเลย
ใช่เพราะว่าด้วยสถานที่เนี่ยเขา
เห็นชัดแน่นอน
เห็นชัดเพราะว่าพวกเราตัวใหญ่มาก
เอื้อไว้อยู่แล้ว
ครับ
ไม่ใช่
ครับผม จะกัดตัวเองทำไมเนี่ยพี่แก้ม
เออเนาะเออว่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าชื่อคอนเสิร์ตคือคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต in Theater
ครับ
ก็ก็เป็นเป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นในเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับผมเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่บอกว่าระบบเสียงอย่างที่บอกว่าระบบเสียงดีแน่นอน
ค่ะ อืม
แล้วก็แล้วก็เรื่องของของอะไรอะ ฉากต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องต้องมีความพิเศษแน่นอนครับผม
อ่า ครับผม
หรือโชว์ต่าง
ใช่
คือ
ๆ เดี๋ยวต้องมีแน่นอนค่ะแต่ละคนก็จะต้องมีแบบโชว์ที่ตัวเองอยากจะโชว์
คือ ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
ต้อง
อยากจะให้ทุกคนได้เห็นในมุมมองที่แบบว่าแตกต่างไปจากที่ทุกคนได้เห็นพวกเราเป็นอย่างนี้
ใช่
คือทุกคนเคยมีความฝันครับแล้วก็ความฝันบางทีอาจจะจะไม่ได้ทำทุกคนอาจจะไม่ทำเหมือนทุกวันนี้แต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับทุกคนจะได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวสุดยอด
เนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้
ต้องรอต้องรอลุ้นครับตอนนี้กำลังกำลังคุยสรุปสคริปต์กันอยู่ว่าจะเป็นยังไงประมาณ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ ค่ะ
ครับผม
ไหนครับ
สี่คนก็พอแล้ว
แน่นแล้วจริงๆครับ
ร้องแค่นี้ก็ร้องไม่ทันพูดไม่ทันกันแล้วค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ว่ะ
คือเลือดเลือดเต็มหลังผม
ครับผม
ครับ
อย่าให้มีช่องว่างครับอย่า
หลังว่า
อย่า
ให้มีช่องว่าง
หลังว่าครับ
เมื่อกี้แก้มโดนมาแล้วจากโดมด้วย
ครับผม ครับคอนเสิร์ตนี้จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม กับ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับผมในวันที่
ค่ะ
สิบสาม เนี่ยจะมีรอบหนึ่งทุ่มตรงครับส่วน
ครับ
สิบสี่ เนี่ยจะมีรอบบ่ายสามโมงครับผมก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
มิถุนายนนี้ครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็
วันนี้เราก็มาเราก็มาขายบัตรกันก่อน
แต่วันนี้เราก็มา presale กันก่อนเลยวันแรก
ใช่
ใช
แต่ว่าแฟนๆเยอะมากๆเลย
่ มากจริงๆ
คาดว่า
ได้ยินเสียงแฟลชไหมคะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณที่ใช้แฟลชนะคะ
เสียงแฟดครับ
ครับก็ถ้าถ้าเกิดว่าบัตรขายดีมีโอกาสเพิ่มรอบ
อ่า
ครับ
เพิ่มตังค์เพิ่มตังค์ให้พวกเราขอบคุณค่ะ
เพิ่มเพิ่มเราก็ได้ เพิ่มแต่พวกเราขอบคุณครับผม เอ่อ
รอบละสองร้อย
ถึงไม่ได้ผมก็จะทำครับ
โอ้ ชนะเลิศ
พี่พี่บอยพี่บอยครับผมผมตั้งใจทำงานมากจริงๆ <laughs> ไม่เกี่ยวกันครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สี่โพดำ
ค่ะนี่แอบไปขโมยเข้ามาใครอ่ะหล่อเบย
ครับผม อ้าว
ทำท่านี้หน่อยได้ไหม
ครับ ก็
หล่อเนาะเออ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะเป็นไงคะ
ครับผมก็คอนเสิร์ตครับผมสี่โพดำคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต The Theater นี่ก็วันนี้
ใช่ ค่ะ
presale ขายบัตรวันแรกเลยใครที่
อะไรจะดำขนาดนี้นะคะ
ไม่ดำนะดูดีนะ
เข้มเออ
คือเป็นแบบเป็นธีมสี่โพดำเฉยๆแล้วก็เป็นเป็นธีมที่บ่งบอกถึงความเหนือชั้นถึงแต้มสูงสุดอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ เออ เออ
ก็ก็เป็นอะไรที่แบบดีใจที่วันนี้ได้มีโอกาสมามารวมตัวกันสี่คนไม่ว่าจะเป็นกันนะครับผมพี่แก้มน้องตั้มน้องโดมครับในการที่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกด้วยกัน
ค่ะ เออ อืมค่ะเลเวลของเสียงเป็นไงคะระดับพ่นไฟ
โอ้โหไม่ยอมแพ้กันเลยแต่ละคนต้องบอกว่ามีความสามารถในการร้องเพลงทุกคนครับแล้วก็แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกันในครั้งนี้คือนอกจากการร้องเพลงเพราะเนี่ยได้เอ่อแน่นอนในคอนเสิร์ตนี้จะมีโชว์พิเศษพิเศษแน่นอน
อ่า อ่า ใช่นอกจากพ่นไฟเนาะเห็นที่บอกอาจจะมีการ
ครับ
battle ไปมานู่นนั่นนี่
ใช่ครับผมมีการ battle แน่นอนไม่ว่าจะเป็นแบบ battle คู่ battle เป็นกลุ่มก็มีอาจอาจจะมีแบบโชว์พิเศษพิเศษให้ทุกคนได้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 ชมนอกจากนอกจากการร้องเพลงด้วย
อ่า ค่ะที่สำคัญอาจจะมีเลือดออกตามหลังด้วยนะคะ
ครับ เวอร์กันเลยทีเดียวขนาดนั้นครับ
นี่ขนาดโปรโมตตัวเองยังไม่ยั้งกันเลยอ่ะสี่คนอ่ะน่ากลัว
ก็เป็นธรรมดาคือเราก็แบบเรารักกันมากครับมันก็ต้องมีแบบว่า
ค่ะ พูดเลย
นู่นนี่นั่นอะไรกันบ้างเล็กน้อยครับ
ค่ะถ้าถามว่าใครจะบาดเจ็บสาหัสที่สุดจากคอนเสิร์ตครั้งนี้สี่โพธิ์ดำเนี่ย
น้องตั้มนะ
โอ้นางนางนางเด็กใหม่
ตั้มเป็นเป็นเด็กใหม่ครับแล้วก็เป็นน้องใหม่ที่เราจะต้องรับต้องทำการรับน้องสักนิดนึง
อ๋อ
เมื่อเช้านี้ออกออกรายการ
ค่ะ
ก็ยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอ้ยเขาไม่สบาย
ก็เลยแบบ เฮ้ยอะไรตั้มจังหวะไม่ได้นะอะไรอย่างงี้มีแซวๆน้องไป
โอ้แล้วพี่กันไม่กลัวตัวเองเลย
ไม่กลัว
คือเอาเอาอยู่
เอาอยู่ครับเอาอยู่
ค่ะ <laughs> ภูมิใจไหมคะกับแบบกลายเป็นสี่ตัวท็อปของเดอะสตาร์ตอนนี้
ภูมิใจนะภูมิใจที่ที่เรามีครอบครัวใหญ่ที่เกิดขึ้นแล้วก็
เออ
แล้วก็วันนี้เราเราได้มีโอกาสมารวมตัวกันของสี่คนที่ที่ที่เรามีความฝันเดียวกันมาตั้งแต่ตั้งแต่ในการประกวดเดอะสตาร์แล้วก็พอวันนี้เรามีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยรู้สึกดีใจมากที่ที่เราจะตั้งใจในการทำคอนเสิร์ตทำโชว์ดีๆให้แฟนทุกคนที่มาซื้อบัตรวันนี้มาต่อแถววันนี้ได้ได้ชมคอนเสิร์ตที่ดีมีคุณภาพครับผม
ค่ะแล้วก็ขึ้นคนแรกเลยอ่ะมงก็บอกว่ารักมากขึ้นก่อน
โอ้ยไม่เกี่ยวเลย
หล่อมาก
นี่พี่แก้มตัวใหญ่กว่าอีก
ตัวเองนิสัยไม่ดีว่างั้นเหรอ
ไม่ใช่
เขาเขาเรียงลำดับคงไม่ได้ตั้งใจเลยเนาะ
อ๋อเขาเรียงลำดับเขาเรียงลำดับครับผมก็อาจจะเป็นรุ่นพี่อยู่ข้างบนก่อนแล้วก็รุ่นน้องอยู่ข้างล่างอะไรอย่างนี้
แหมพี่แก้มน่าจะอยู่ก่อนนะงั้นนะ
อ่ะพี่แก้มอยู่ก่อน
ไม่หรอก position ได้
position ตัวใหญ่กว่า
สันพี่แก้ม พี่กัน
พี่แก้มอยู่นี่เหรอ
พี่กันนิสัยไม่ดีนะเนี่ย
แซวเขาเฉยๆเรารักเรารักกันครับเรารักกัน
ค่ะจะได้ฟังอะไรจาก Gun NapatFanClub บ้างคะทุกเพลงเลยซิงเกิลครึ่งจงครึ่งใจ
จะได้ฟังเพลงที่ที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ฟังแล้วแต่ว่าเป็นเป็นในรูปแบบใหม่
อืม
ซึ่งไม่เหมือนเดิมแน่นอนแล้วก็เราก็จะได้ฟังเพลงที่แบบเอ่อเพลงเพราะๆเพลงดังๆของของศิลปินแต่ละคนด้วยครับ
ค่ะก็เดี๋ยวรอดูเนาะสิบสามสิบสี่มันน้อยไปไหมคะสอง
สิบสาม สิบสี่มันน้อยไปไหมต้องรอดูกระแสวันนี้ก่อนครับว่าคนที่มาซื้อบัตรเนี่ยจะเยอะแค่ไหนถ้าเกิดว่าบัตรเต็มเร็วปุ๊บเนี่ยมีโอกาสเพิ่มรอบแน่นอนครับ
คิดว่าหมดแล้วล่ะพี่เท่าที่ดูเนี่ยอืมทำไงอ่ะ
นะ ดีใจจังเลยดีใจจังเลยก็ดีใจที่วันนี้มี
เขาห้ามฝากซื้อด้วยอ่ะห้ามเส้นห้ามเลยโอ
แฟนๆมาต่อ จริงป่ะ ถ้าห้ามฝากซื้อก็ ก็ต้องมาซื้อเอง
เพิ่มรอบเอา
แต่ว่ายี่สิบเอ็ด ครับผมวันนี้ไม่เป็นไรครับใครพลาดวันนี้ปุ๊บ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ครับก็จะมีการเปิดขายที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนเมื่อเช้าไปไปเยือนช่องเจ็ดเนาะคันปากเขาก็อดแซวไม่ได้เนี่ย
ครับ ใช่ไปคันปาก ครับมาเป็นเพลงเลยฮะ
จ้าวันนี้พี่
มาเต็มครับผมก็เป็นละครแบบแซวว่าได้ดูละครไหมอะไรไหมก็
ค่ะ
ก็ไม่ได้ดูครับผม
ค่ะ
ครับเขาก็บอกให้ดูเราก็ไม่ได้ดูทำงานครับ
ค่ะเพราะงาน ค่ะโดนแซวบ่อยๆเป็นไงบ้างคะ
ชินแล้วครับชินแล้วครับผมก็เป็น
น่ารัก
ก็เข้าใจครับเข้าใจครับผมก็เป็นเพื่อนกันครับไม่มีอะไรครับ
ค่ะก็แซวเดียวเนาะดีกว่าแซวของผู้ชายเนาะ
ใช่ใช่ใช่ดีกว่าแซวกับผู้ชายครับผม
เฮ้ยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะฝากแฟนๆขึ้นใจไหมคะ
ฝากแฟนๆด้วยครับผมกับซิงเกิลใหม่ด้วยนะ
เออ
ครึ่งใจครับผมตอนนี้ก็ปล่อยแล้วสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์แล้วกดโทรออกหรือว่าที่ iTunes Store
อืม
แล้วก็ฝากคอนเสิร์ตนะครับผมสี่โพธิ์ดำคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ใช่
in the Theater ครับผมก็จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคมนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ